จากที่เราขุดดินเสร็จแล้วขึ้นแปลงนะคะ เราก็จะมาซับให้ละเอียด ตากให้ผึ่งไว้ประมาณ 1 วันหรือ 1 คืนก็ได้ค่ะ ให้ดินได้รับออกซิเจน แล้วเราก็จะเกลี่ยให้มันเป็นแปลงสวยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะหว่านต้นผักกันแล้วค่ะ แต่จริงๆ แล้วอะเราจะต้องใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปด้วย แต่พอดีว่าเรายังไม่ได้ซื้อมา เราก็เลยทำไปก่อน เพราะว่าดินตรงนี้มันค่อนข้างโอเคอยู่ เป็นดินดำ ถ้าสมมติว่าเป็นดินแดงแบบนั้น เราจะใส่ฟางลงไป เพื่อให้มันโปร่งนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะใส่ฟาง ขอเปลี่ยนถุงมือก่อนค่ะ นี่แบบว่าประหยัดมาก
ประหยัดของจริง
ประหยัดโลกร้อน ช่วยโลกร้อน
จริงเหรอแม่ ยังไงมันก็เป็นพลาสติกอยู่
ก็เราจะได้ใช้หลายๆ รอบไง
ฮะ
เราแค่ไม่ให้มือเราดำ ก็แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ แม่ใส่กลับด้าน
อ้าว ตลกเลย
อันนี้ข้างนี้ แป๊บนึง แป๊บนึง
เด็กกำลังซูมเล่นอยู่แม่
เดี๋ยวจะเอาฟางใส่นิดนึงให้มันโปร่งๆ ถ้าฟางที่เราสับ
ซูมเข้าไป คนเขาจะได้เห็นกัน
ค่ะ แล้วก็คลุกๆ ลงไป ที่เราสับฟางไว้
ต้องสามารถ
มันแน่นเกินไป
แต่กล้องไม่ขยัน <laughs> ไม่อยากถ่ายเลย
จริงๆ มันต้องคลุกเข้าไปข้างในดิน แต่เดี๋ยวมันจะคลุกของมันเอง
ซูมเข้าไป ว่าเขาจะเห็นรายละเอียดไหม
เสร็จแล้ว
ไปเอาก่อน
เม็ดผักนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ลงก่อน คะน้า คะน้ามันมีสองแบบ นี่คะน้ายอดมีสองพันธุ์ เจียไต เขาบอกเจียไตนี่ดีที่สุดละ เดี๋ยวเราจะหว่านคะน้านะคะ
เอาไปออกกล้องไปเรื่องอื่น
เดี๋ยวนะ หาเม็ดคะน้าก่อน ออกยากจังคุณนาย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะ เม็ดคะน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เม็ดคะน้า
อ้าว ซูมเข้าไป
เม็ดคะน้าเนาะ โอเคนะคะ
ออกมาไป
ไม่ต้องหว่านมันถี่ เพราะว่าถ้ามันถี่เกินไปต้นมันจะแน่น ประมาณนี้นะคะ
เหมือนโรยเกลือเลย
โรยเหมือนโรยเกลือ ใช่ละ น้องปูนบอกมันโรยเกลือ โรยไป
เขาเหมือนลุง เหมือนแม่โรยอากาศอะ มันไม่เห็นสักเม็ดเลย
เราจะไม่เอาแบบว่าเยอะเกินไป
เหมือนแม่แค่กระดิกนิ้วอะ
คะน้าหนึ่งแปลงนี่มันจะเยอะไป
โอ้ย
ไม่เยอะนะ คะน้าหนึ่งแปลง
ไม่เยอะ เยอะสิแม่ เด็กต้องการปลูกแตงกวาดองหนึ่งแปลง
แตงกวาดองเรายังไม่ได้ไปซื้อเม็ดพันธุ์มัน
ต้องซื้อ
ไม่พอเอาอีกนิดนึงนะ ทีนี้ก็จะไม่ถี่จนเกินไปละ
แม่ YouTube มันถ่ายคลิปไม่ได้เกิน 10 ชั่วโมงหรือเปล่า
เออ เราไม่ได้ถ่ายเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็เสร็จละ
10 ชั่วโมงอะแม่ ไม่น่าจะเกินนั่นแหละที่เขาถ่าย
เกลี่ยตรงนี้ ไป
โอ้ย ไม่น่าเพิ่มเสียงเลยแม่
น่าจะพอแล้วเนาะ ทีนี้เหลือฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเราจะใส่กวางตุ้งนะคะ
กวางตุ้งน้ำมันหอย
กวางตุ้งตายตก
อ่ะ วันห้า
อันนี้คือเม็ดกวางตุ้ง เม็ดผักกาดกวางตุ้งมันจะเม็ดเล็กกว่าคะน้านิดนึงนะคะ ต่างกัน เห็นไหม คะน้าจะเม็ดใหญ่กว่านี้นะ
แม่
แปลงนี้เป็นกวางตุ้งค่ะ ผักกาดกวางตุ้ง
แม่มันตกตรงนั้นเลย เดี๋ยวมันไม่งอกเหรอแม่
งอกมันก็จะงอกออกมาไม่เป็นไร
แล้วแม่ก็จะขุดทิ้ง
ไม่หรอก เราก็ให้มันขึ้นไป จริงๆ เราต้องใส่ปุ๋ยคอก แต่ไม่เป็นไร วันนี้เรายังไม่มี เดี๋ยวเรามาใส่วันหลังได้ ทุกอย่างซ่อมได้
ซ่อมได้
แล้วก็แม่ก็จะเหลือตรงนี้ไว้นิดนึง ไว้สำหรับหว่านต้นไอ้กะหล่ำดอก
ตากล้องร้อน
ค่ะ ตากล้องรอแป๊บนะคะ กะหล่ำดอก เราหาต้นกะหล่ำดอก
ตากล้องร้อน
คะน้ายอด เอากะหล่ำดอกอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวหาดูเม็ดกะหล่ำดอกก่อน เม็ดแบบไหน
และ action
มันจะคล้ายๆ เม็ดผักกาดนะคะ
มันออกยากจังเลย
แต่เราจะไม่หว่านมันมากเท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้เราต้องเอาต้นมาแยกปลูกอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ
เพิ่มเสียง เพิ่มเสียง
อ๋อ นี่นี่
เสียบจ้า
เม็ดกะหล่ำดอก โอเคนะ
เด็กเพิ่มเสียง เสียบเลยแม่ตะเกีย เพิ่มเสียง
ตรงปลายแปลงตรงนี้เราจะหว่านต้นกะหล่ำดอก เพื่อเราจะเอาไปแยกปลูก ทีนี้เราก็ใช้ฟางกลบค่ะ ฟางนี้เราก็ไปเอามาเหมือนกัน จากที่ไหนนะน้องปูน
อ๋อ จากที่ไปวิ่งมา
ทุ่งนา
ชั่วร้ายมากเลยไปปล้นของคนอื่นเนี่ย
ไม่ปล้นหรอก มันก็เหมือนเป็นเศษขยะของเขาที่เขาทิ้งไว้ตามทุ่งนา เราก็ไปเอามาเหมือนเราเก็บขยะให้เขานั่นแหละ
แต่เราไม่ได้เก็บหมดนะ เราเก็บไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ
นิดเดียวเอง เดี๋ยวเราจะไปเอาใหม่
แม่อยากเอาอีกไหม เด็กไม่
น้อยจะไปเอาใหม่
ไม่
มันไม่พอ จริงๆก็ถ้าตรงที่ดินไม่งามเราก็เผาฟางเอาขี้เถ้าใส่นิดนึงนะคะ ตรงนี้มันให้ความชุ่มชื้น เวลาต้นมันขึ้นมาเวลารดน้ำมันก็จะได้ไม่ล้มนะคะ
เย้เดี๋ยวจะได้เข้าบ้านไปเล่นเกมแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พูดถึงเรื่องอื่นทำไมเนี่ย <laughs> นิ้วเด็กมันชอบบัง
แล้วคุณน้อยหักเลย
I wonder how, I wonder why.
ตกใส่ต้นนี่ของเรา ต้นมะเขือเทศ ซึ่งมันออกเอง
ฮะ
มันออกเอง
เสียดาย
หักไปกิ่งหนึ่ง
เพราะมันไม่ปลูกแตงกวาดองเหรอ
แตงกวาดองเดี๋ยวเราไปซื้อเม็ดมันก่อนแม่จำได้ว่าแม่เคยซื้อมาแล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้
ฟางตัวนี้มันเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องหรือเปล่า
ไม่ไม่มันฟูเฉย
เออ มันรู้สึกเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องใส่มาทั้งกระสอบ สุดท้ายใช้แค่สองกระสอบ
ๆโอ้ยมันทั้งโอ้ยจะโดนต้นพริก
ต้นพริกจะตายหมดโลก
ไม่ตายหรอกใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำ
แม่เชื่อไหมแม่ว่า ถ้าแม่ให้เด็กปลูกดอกไม้ตรงหน้าบ้านอีกเลยอีกรอบอ่ะ มันจะเน่าตาย <laughs> แม่เชื่อไหมแม่ แม่เชื่อว่าถ้าเด็กแม่ให้เด็กปลูกดอกไม้ตรงหน้าบ้านตรงนอกจะ
ต้นนั้นมันไม่เน่าหรอก พอรดน้ำมันก็จะขึ้นมาอีก
มันจะตายเอาต้นปีศาจไปปลูกสิ
อ๋อต้นปีศาจมันตัดเป็นแน่
น่ากลัว <laughs> เอาไปให้ครูแม่ แล้วครูแล้วบอกว่า เอาไปเด็ดหลังบ้านครูก็ได้แล้วครับ ผมไม่ว่าแล้วครับครู <laughs> แล้วก็ให้ครูมานั่งถอนด้วยความชั่วร้าย เออเมื่อไหร่อยู่เสร็จเนี่ย
นี่อีกนิดนึงนี่ก็ได้ละนี่ก็รดน้ำค่ะ
เด็กไม่ลด วันนี้เด็กไม่ต้องลด เย้ แม่ลดคนเดียว เย้
ใจแม่ทำเอง
เย้
เรามีต้นมะระขี้นกเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปหวานๆทิ้งแถวนั้นมันก็จะออกมา
เอาต้นปีศาจมาหวานสิแม่ เอาต้น
น้ำก็เป็นอันว่าเสร็จ
แม่
น้ำให้ชุ่มนิดนึงให้ฟางมันเปียก
แม่ถ้าเราเด็ดรากของมันมาหนึ่งเส้นแล้วต้นปีศาจจะงอกไหมแม่
มันงอกหมดแหละมันไม่มีรากมันก็งอก
ตัดหมายถึงเอารากมาหนึ่งเส้นนะแม่
โอ้ไม่รู้เหมือนกันไม่งอกมั้งไม่เคยลองอ่ะน้องคุณต้องลองดู
ถ้างอกแล้วไหม
ถ้างอกมันเป็นปีศาจตัวจริง
<laughs> อันนี้ปีศาจของแท้ มันอะไรอะ
เอาฟางกลบด้านบนนะคะ เวลารดน้ำอย่างเงี้ย เม็ดพันธุ์มันก็ไม่กระจาย
เอ้ยคือโดน
ข้อดีก็คือมันให้ความชุ่มชื้น มันเก็บอุ้มน้ำได้นาน
ตากล้องอยากนอน
แล้วก็ทำให้ ตอนต้นกล้าตอนที่มันขึ้นมา มันจะมีที่ยึด มันไม่ค่อยล้ม เนี่ยค่ะ รดน้ำเสร็จก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรารดน้ำก่อนนะคะน้องปูน เราปิดตรงนี้ก่อน พอก่อน
ขี้เกียจถือแล้ว จะไปนอนเล่นเกม
พอแล้วครับปุณ ปิดเลย เรารดน้ำก่อน เอาปุณลุกขึ้นมา เดี๋ยวโดนน้ำ
น้องลงไปปิดใช่ไหม ไม่โดนหรอก เชื่อสิ ไม่โดนหรอก ตากล้องเกือบโดน <laughs> มันไม่โดนเด็กเลยแม่ ขาไม่เปียกแม้แต่นิดเดียว หนาวกว่าเดิมอีก ตอนแรกก็หนาวนะ ตอนนี้หนาวกว่าเดิม อ้าว เปียกชุ่มชื้น
แล้วก็รดน้ำต้นพริกที่เราปลูกไว้ก่อน
นึกว่า
นี่ผักไทย เครื่องเคียงของเรา
เหมือนแม่ยิงกระสุนน้ำอ่ะ ดูสิ มันเหมือนแม่ยิงกระสุนน้ำอ่ะ
พอแล้วคุณ ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ถ่ายต่อไป เมื่อไหร่เด็กจะได้หยุดถ่าย <laughs> แม่ เสียงตำพริกลุงวัดนี่น่าจะดัง
ดังมากเลยใช่ไหม คุณลุงก็ทำกับข้าว ตำโดยแบบว่า ด้วยความเมามัน
แม่ ในสุดเด็กก็จะได้เข้าบ้าน และไม่ต้องล้างห้องน้ำ
ไม่ วันนี้เด็กมีภารกิจต้องล้าง
ไม่
ถูบ้านด้วยใช่ไหมวันนี้
ไม่
สองงานเลย
งานเยอะแทบตาย
คนเรามันต้องมีหน้าที่
แล้วแม่มอบหมายหน้าที่เยอะไปหรือเปล่า แม่บอกใช่
เป็นคนนี่มันมีอยู่สามประเภท
สองประเภท
ใช่ไหม หนึ่ง ประเภทไหน
คนดี
คนดีนี่เป็นยังไง
ก็เป็นคนดี
ไม่ใช่ คือหนึ่ง คือคนที่เป็นภาระใช่ไหม คนที่ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ยังต้อง
ฮะ
พึ่งพาคนอื่น
คนดีเป็นภาระ
เขาบอกว่าคนที่เป็นภาระมีหลาย อ๋อ มีหนึ่ง คนที่เป็นภาระ คือคนที่ทำอะไรไม่ได้เลย หรือทำได้แต่ได้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ต้องพึ่งพาคนอื่นนี่แหละ เรียกว่าเป็นภาระให้คนอื่น คนประเภทที่สองก็คือ คนที่เห็นแก่ตัว คนที่ทำอะไรเองได้แต่ไม่ทำ บางทีก็เห็นแก่ตัวกินแรงคนอื่นประมาณนี้ คนประเภทที่สามคือคนที่มีคุณค่า คือคนที่ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ยังช่วยเหลือคนอื่น แล้วน้องปูนเป็นคนประเภทไหน
คนที่สาม
คนที่สามนะ มีคุณค่านะ มาช่วยแม่ทำสวนครัวด้วย
ทำด้วยความไม่เต็มใจ
แล้วก็ต้องไปทำงานบ้านด้วยการที่จะไปรดอะไรนะ ไป ล้างห้องน้ำ
ทำด้วยความไม่เต็มใจเลยแม้แต่นิดเดียว
เนี่ยก็รดให้ชุ่มก็โอเคละ อันนี้ต้นโหระพาเมื่อวาน
อ้าว แม่กระสอบทรายมันบังอ่ะ
พี่ศิลป์ชอบมากต้นโหระพา สอบฟางมันบัง นี่ที่เราปลูกไว้แล้วก็รดน้ำมันก่อนเช้าเย็นเนาะ
ตากล้องตากแดด
เช้าเย็นก็โอเคละ หน้าหนาวเนี่ยผักมันจะขึ้นง่ายแล้วก็จะงาม
นิ้วเด็กบัง
เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ากำลังเริ่มทำเริ่มปลูกผักให้แนะนำให้ทำหน้าหนาว ก็จะได้ไม่ใจอ่อนผักมันจะงาม
ปลูกสตรอเบอรี่สีหน้าหนาว
ต้นฟักทองด้วยนะเนี่ยต้นฟักทองของเราฟักทองที่ศิลป์ปลูกไว้ศิลป์ถ้าได้เก็บกินได้พี่ศิลป์ได้เงิน150 บาท
แม่เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เสร็จแล้วลูกพอละอ่ะปิดเลยครับ